ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับรวมทั้งนักศึกษานะครับที่เรียนวิชาคอนกรีตเสริมเหล็กทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเอาตัวอย่างโจทย์การวิเคราะห์นะครับหน้าตัดที่เสริมเหล็กทางเดียวนะครับก็ยังคงเป็นบทที่1นะฮะเรื่องของการออกแบบคานรับแรงดัดนะครับในวิชาคอนกรีตเสริมเหล็กโดยวิธีกำลังนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างนะฮะทั้ง2กรณีนะครับก็คือจากที่เราได้เรียนไปครั้งที่แล้วเนี่ยเราพบว่า นะครับการวิบัติของหน้าตัดคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยมันมีได้2กรณีก็คือการวิบัตินะครับเนื่องจาก แรงดึง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมจะสรุปสิ่งที่เราได้เรียนไปนะครับการวิบัติของหน้าตัดนะครับคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ย ก็จะสามารถแบ่งออกได้เป็น2กรณีใหญ่ๆนะครับก็คือการวิบัติเนื่องจากแรงดึงนะครับเป็นหลัก นะครับการวิบัติเนื่องจากแรงดึง หรือว่า tension failure นะครับ การวิบัติเนื่องจากแรงดึงนะฮะ แล้วก็อันที่2ก็คือการวิบัติเนื่องจากแรงอัดหรือว่า compression failure นะครับซึ่ง มันมีความแตกต่างกันนะครับระหว่าง2การวิบัตินี้นะครับก็สำหรับการวิบัติเนื่องจากแรงดึงเป็นหลักเนี่ยนะครับก็จะเป็นกรณีที่นะครับ เหล็กเสริมเนี่ยมีการคลาก นะครับ ในขณะที่การวิบัติเนื่องจากแรงอัดเนี่ยเป็นกรณีที่เหล็กเสริมเนี่ยมันยังไม่คลากนะครับซึ่งวิธีที่จะตอบได้ว่ามันเป็นการวิบัติแบบไหนเนี่ยก็ให้เราเปรียบเทียบระหว่างนะครับ rho กับ rho balance นะครับก็คือถ้าอัตราส่วนการเสริมเหล็กมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ rho balance ก็จะเป็นการวิบัติเนื่องจากแรงดึง แต่ถ้าอัตราส่วนการเสริมเหล็ก rho มากกว่า rho balance เนี่ยก็จะเป็นการวิบัติเนื่องจากแรงอัดนะครับก็สำหรับในวันนี้เราจะเอาตัวอย่างทั้ง2กรณีมาทำให้ดูนะครับก็เริ่มต้นเนื่องจาก ตัวอย่างที่1นะครับก็จงคำนวณหากำลังรับโมเมนต์ระบุของหน้าตัดคอนกรีตเสริมเหล็กดังรูปกำหนดให้ใช้คอนกรีตที่มี FC prime นะฮะ320 กิโลกรัมต่อตารางเซน แล้วก็มีค่า FY เท่ากับ 4,000 กิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับหน้าตัดนี้ก็จะมี ความกว้าง 25 เซนนะฮะมีความลึก 50 เซน แล้วก็เสริมเหล็ก 6 dB 20 นะครับนั้นจากในภาพเนี่ยเราก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่า ระยะความลึกประสิทธิผลเนี่ยนะครับก็คือระยะที่เราวัดจาก center ของเหล็กนะครับจนถึงด้านบนสุดของหน้าตัดเนี่ยก็เท่ากับ 50 ลบด้วย 5 แล้วก็ลบ 2.5 นะครับก็จะกลายเป็น 42.5 เซนติเมตรนะครับ ฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยเราใช้เหล็ก 6 เส้น dB 20 ฉะนั้นพื้นที่หน้าตัดของเหล็กเสริมเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 6 เส้นคูณกับนะครับเนื้อที่หน้าตัดของเหล็ก dB 20 ก็คือ 3.14 ตารางเซน ก็จะกลายเป็น 18.84 ตารางเซนนะครับแล้วก็เมื่อกี้เราได้คำนวณความลึกประสิทธิผลก็คือ 42.5 เซนฉะนั้นเราก็สามารถที่จะคำนวณอัตราส่วนการเสริมเหล็กก็คือค่า rho ได้นะครับเพราะว่า rho เท่ากับ AS หารด้วย BD นะครับ AS 18.84 ความกว้าง B 25 เซน depth 42 เซนครึ่ง ก็จะคำนวณ rho ได้เท่ากับ 0.01773 แล้วโจทย์บอกว่า FC prime นี่เท่ากับนะครับ320นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้สูตรนี้ในการคำนวณค่าเบต้า1นะครับซึ่งเป็นค่าคงที่ เบต้า1ก็คือ 0.85 ลบ 0.05 หารด้วย 70นะครับแล้วก็คูณด้วย FC prime อันนี้ค่า FC prime 320 ลบ 280 แทนค่าลงไปก็จะได้เบต้า1เท่ากับ 0.82 นะครับเมื่อได้เบต้า1แล้วก็สามารถที่จะคำนวณนะฮะ load balance ก็คือปริมาณเหล็กเสริมสมดุลนะครับได้จากสมการ อันนี้ นะครับก็คือ load balance เท่ากับ 0.85 เบต้า1 FC prime ส่วน Fy 6120 ส่วน 6120 บวก Fy ก็แทนค่านะฮะตัวแปรที่เกี่ยวข้องลงไป ก็เป็น 0.85 เบต้า1ก็คือ 0.82 FC prime 320 Fy 4000 6120 6120 บวก 4,000 ก็จะกลายเป็น 0.0337 นะครับเนื่องจากว่าอัตราส่วนการเสริมเหล็กเนี่ยของเราเนี่ยนะครับ rho เนี่ยเท่ากับ 0.01773 ซึ่งมันมีค่าน้อยกว่านะฮะเห็นชัดเจนว่ามันมีค่าน้อยกว่า load balance แสดงว่าเป็นหน้าตัดที่วิบัติโดยแรงดึงเป็นหลักก็คือเป็น tension failure นะครับนั้นในกรณีนี้เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะใช้สมการที่จะคำนวณความลึกของแกนสะเทินก็คือค่า A เท่ากับ ASFY ส่วนด้วย 0.85 FC prime B AS ก็คือนะครับ 18.84 FY โจทย์บอก 4,000 นะฮะ 0.85 ค่าคงที่ FC prime 320 ความกว้าง 25 เซนก็จะได้ออกมาว่า A เท่ากับ 11.01 เซน เมื่อเราได้ค่า A แล้วเนี่ยนะครับเราก็หาค่า C ได้เพราะว่า C เท่ากับ A หารเบต้า1นะครับ A ก็คือ 11.01 หารเบต้า1คือ 0.82 ดังนั้น C ก็คือ 13.43 เซน นะฮะในขั้นตอนที่3เนี่ยซึ่งเป็น ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการคำนวณ MN นะฮะกำลังรับโมเมนต์ระบุก็จากสูตรก็คือ MN เท่ากับ AS FY d ลบ A หาร 2 AS นะครับ 18.84 FY 4,000 depth ลบด้วยอันนี้ค่า A นะฮะ A ส่วน2ก็ออกมาเราหารด้วย100นะฮะเพื่อที่จะแปลงจากกิโลกรัมเซนเป็นกิโลกรัมเมตรก็จะได้กำลังรับโมเมนต์ระบุของหน้าตัดนี้เท่ากับ 27879.43 กิโลกรัมเมตร นะครับก็จะเห็นว่ามันไม่ยากเลยนะครับถ้า ในการคำนวณด้วยหลักการนี้นะครับซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่านะครับ step แรกทบทวนนะครับก็เทียบระหว่าง rho กับ load balance นะครับตามที่ผมเทียบให้ดูแล้วก็ step ที่ 2 ก็เป็นการคำนวณค่าความลึกของแกนสะเทินนะครับ แล้วก็ step ที่ 3 ก็เป็นการคำนวณค่ากำลังรับโมเมนต์ระบุนะครับจากสูตรนะครับจริงๆแล้วสูตรนี้ก็คือ MN เนี่ยเท่ากับแรงดึงคูณด้วย d ลบ a หาร 2 นั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับเราจะมาลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็ให้หา อันนี้เป็นตัวอย่างที่ 2 ให้หากำลังรับโมเมนต์ระบุของหน้าตัดดังรูปกำหนดให้ FC prime เท่ากับ 240 FY เท่ากับ 4,000 นะครับในกรณีนี้จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าหน้าตัดเนี่ยยังคงมีขนาดเท่ากับของตัวอย่างที่ 1 ก็คือกว้าง 25 นะฮะความลึกทั้งหมด 50 เซน แล้วก็มีความลึกประสิทธิผลก็ยังคงเป็น 42 เซนครึ่ง เพียงแต่ว่านะครับเราเพิ่มปริมาณเหล็กเสริมจาก 6 เส้น DB 20 นั้นเราใช้เหล็กใหญ่ขึ้นเนี่ยก็จะกลายเป็น 6 เส้น DB 25 ดังนั้นเนี่ยนะครับพื้นที่หน้าตัดเหล็กเสริมก็จะเพิ่มขึ้น AS ก็คือ 6 เส้น DB 25 เส้นหนึ่งก็คือ 4.91 ตารางเซนก็เป็น 29.46 ตารางเซน นะฮะความลึกประสิทธิผล 42 เซนครึ่ง ดังนั้นค่า reinforcement ratio ก็ย่อมต้องมีค่าสูงขึ้นกว่าตัวอย่างหนึ่งแน่นอนนะฮะก็ rho เท่ากับ AS หาร BD AS ก็ 29.46 หารด้วย B หารด้วย D ก็เป็น จุด0277 นะครับเนื่องจากว่า FC prime นี่เปลี่ยนไปนะฮะเพราะว่าในตัวอย่างที่1เนี่ย FC prime คือ 320 แต่ว่าในตัวอย่างที่ 2 คือ 240 ดังนั้นก็จะมีผลต่อค่าของเบต้า1เบต้า1ในกรณีนี้เนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 0.85 นะฮะเหตุผลก็คือว่าเพราะว่า FC prime เนี่ยมันมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 280 กิโลกรัมต่อตารางเซน นะครับ แล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่าง rho กับ rho balance เราก็คำนวณปริมาณเหล็กเสริม rho balance ตามสูตร แทนค่าลงไปนะฮะจุด85 คูณเบต้า1คือจุด85 FC prime 240 FY 4,000 6120 ค่าคงที่ 6120 บวก FY ก็คือ 4,000 ออกมาก็เท่ากับจุด0262 ตัวอย่างนี้จะเห็นชัดเจนนะครับว่าค่า rho ของเราเนี่ยก็คือจุด0277 มันมีค่ามากกว่า rho balance แสดงว่าหน้าตัดนี้เป็นหน้าตัดที่มีการวิบัติโดยแรงอัดนะฮะเราเรียกว่า compression failure ฉะนั้นเนี่ยนะครับ สมการที่เราใช้ในการคำนวณความลึกของแกนสะเทิน นะครับก็คือนะฮะสมการที่เราบอกว่า อ้างอิงจาก C เท่ากับ T นะครับงั้นฝั่งซ้ายมือของสมการนี้ก็คือค่าแรงอัดในคอนกรีต C และก็ด้านขวามือของสมการนี้ก็คือค่าแรงดึง T ในเหล็กเสริม ก็แทนค่าลงไปในสมการนี้นะฮะวัตถุประสงค์เพื่อจะหาค่าตัวแปร C ก็ 0.85 FC prime เบต้า1นะครับ ความกว้าง B แล้วก็ C เป็น unknown ตัวนี้คือ unknown เท่ากับ AS 29.46 ตารางเซน Elastic Modulus ของเหล็กเสริม 2.04 คูณ 10กำลัง6จุด003 แล้วก็ D ก็คือ 42.5 ลบด้วย C หารด้วย C นะฮะ ในสมการนี้เนี่ยมี C เป็น unknown นะฮะซึ่งจะเป็นสมการที่เป็นสมการกำลังสอง นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราแก้สมการกำลังสองตัวนี้เราก็จะหาค่า C ได้นะครับ C ก็คือ 26.11 เซน เราก็ต้องไปฝึกดูนะฮะว่าไอ้สมการนี้เนี่ยแก้มาได้อย่างไร เมื่อหาค่า C ได้แล้วในขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการคำนวณค่ากำลังรับโมเมนต์ระบุนะครับซึ่งเราก็มีสูตร นะครับว่า mn เนี่ยเท่ากับนะครับ cc คูณด้วย d ลบ a หาร 2 อันนี้จริงแล้วเราก็ใช้ c ตัวเดียว นะครับก็คือเป็น ค่าแรงอัดที่เกิดขึ้นในคอนกรีตนะครับแรงอัดที่เกิดขึ้นในคอนกรีตก็คือสมการนี้ฮะจุด85 FC prime นะฮะคือ240เบต้า1คือจุด85แล้วก็ค่าC 26.11 และ B ก็คือ 25 แล้วก็คูณด้วย D ลบเบต้า1คูณด้วย C หารด้วย2และอันนี้ก็แน่นอนนะครับเราหารร้อยเพื่อที่จะแปลงจากนะครับกิโลกรัมเซนให้กลายมาเป็นหน่วยของกิโลกรัมเมตร ก็จะได้คำตอบออกมาว่าเท่ากับ นะครับ 3 3 5 5 4 4.35 กิโลกรัมเมตร ก็เป็นค่ากำลังรับโมเมนต์ระบุของ หน้าตัดในตัวอย่างที่ 2 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใน คลิปวิดีโอตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เรียนรู้นะครับวิธีในการที่จะคำนวณค่ากำลังรับโมเมนต์ระบุทั้งกรณีที่ rho น้อยกว่า rho balance อยู่ในตัวอย่างที่ 1 แล้วก็กรณีที่ rho มากกว่า rho balance ก็ เป็นตัวอย่างที่2นะครับก็ถือว่าเราได้จบนะฮะวิธีการตัวอย่างการวิเคราะห์หน้าตัดที่เสริมเหล็กทางเดียวครอบคลุมทั้ง 2 กรณีแล้วนะครับเรามาพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้ต้องขอจบลงตรงนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ